โก๊ะตี๋เผยเรื่องช็อกปวดหัวหนักแอดมิดโพตื่นมาเจอเลือดเต็มเตียงโก๊ะตี๋เผยเรื่องช็อกปวดหัวหนักแอดมิดโพตื่นมาเจอเลือดเต็มเตียงชาวเน็ตแห่ถามพยาบาลไปไหน เจ้าตัวแจงแล้วทำเอาหลายคนเป็นห่วงเลยทีเดียว หลังนักแสดงและพิธีกรอารมณ์ดีโก๊ะตี๋เจริญพรอ่อนละไม้หรือโก๊ะตี๋ อารามบอย ออกมาแชร์เรื่องราวที่ตัวเองมีอาการปวดหัวหนัก จนต้องไปนอนให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาล แต่เมื่อตื่นมากลับพบว่ามีเลือดเต็มเตียง โดยโก๊ะตี๋โพสต์ภาพพร้อมเล่าเหตุการณ์ว่า เย็นนี้มีเรื่องเล่าเมื่อคืนปวดหัวมาก กลับมาถึงสวนเลยบอกน้องว่า ขับรถไปส่งโรงพยาบาลหน่อย นอนให้น้ำเกลือสักคืน คงดีตีสี่ลุกขึ้นมาตัวเย็นๆน้ำเกลืออยู่เท่าเดิม แต่เลือด ชั่วชั่วในตัวไหลออกมาเท่าไหร่ไม่รู้ สรุปเสื้อที่ใส่นอนเปื้อนเลือด ขากลับเลยปล้นเสื้อหมอกลับมาหนึ่งตัวอีอีกค่ำนี้ พร้อมทำงานครับ จบข่าวรายงานและถ่ายภาพโดย เจริญพรแฮชแท็กหนูบอกพยาบาลไว้ว่า ไม่วัดความดันกลางคืนครับสำหรับสาเหตุที่ทำให้เลือดไหลเต็มเตียงนั้น เป็นเพราะว่าสายน้ำเกลือหลุดระหว่างกลางดึกนั่นเอง หลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป มีคนเข้ามาสอบถามว่าทั้งคืนพยาบาลไม่เข้ามาดูเลยเหรอ ซึ่งโก๊ะตี๋ได้ชี้แจงให้ฟังว่าตนเองเป็นคนขอไม่ให้มาวัดความดันตอนดึก